องคมนตรีติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประจำปี 2566 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันจัดทำโครงการเพื่อการพัฒนาชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี จังหวัดสมุทรสาคร และอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี รวมจำนวน 511 โครงการ 834 ชุมชน 493 โรงเรียน ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และด้านการศึกษา โดยองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปจากคณบดีคณะต่างๆ เกี่ยวกับการพัฒนาระบบบริหารจัดการของมหาวิทยาลัย ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาท้องถิ่น และการนำเสนอผลกิจกรรมโครงการนักศึกษาที่ได้ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา soft skills ของตนเอง พร้อมทั้งได้พูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาด้วย ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังตลาดน้ำสองคลอง วัดตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นด้านต่างๆ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ที่ได้นำองค์ความรู้ทางวิชาการไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้เกิดความยั่งยืน ประกอบด้วย ด้านเศรษฐกิจ โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์เสริมรายได้ และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ให้ได้รับมาตรฐานชาพลัสสำหรับสถานประกอบการปลอดภัยตามวิถี New Normal โครงการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของมะพร้าวน้ำหอม ในรูปแบบ BCG Model คือ Bio Circular Green เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว ด้านสังคม โครงการบูรณาการศาสตร์ดนตรี เรียนร้อง เล่นเข้าจังหวะ เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะผู้สูงวัย ด้านสิ่งแวดล้อม โครงการนวัตกรรมเพื่อการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ด้วยการแยกขยะเพื่อลดสภาวะโลกร้อน ด้านการศึกษา โครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ ด้านการอ่านเขียน และการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน